มุ้งมิ้งเกินต้าน ณิชาอวยพรวันเกิดโตโน่หวานๆ ขอให้เจอแต่สิ่งที่ดีในชีวิต ฟินกันอีกแล้วสำหรับแฟนๆของคู่หวานโตโน่ ภาคิน และสาวณิชา ณัฐฐณิชา เพราะนอกจากทั้งคู่จะเป็นกำลังใจให้กันและกัน มีโมเมนต์น่ารักน่ารักออกมาให้เห็นอยู่เสมอ ล่าสุดในโอกาสพิเศษวันคล้ายวันเกิดอายุครบ สามสิบสี่ ปีของโตโน่ พลาดไม่ได้สาวณิชาก็เสิร์ฟคำอวยพรที่อ่านแล้วฟินจนแฟนๆแทบละลาย โดยณิชาได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มโตโน่ในโมเมนต์มุ้งมิ้งลงในอินสตาแกรม พร้อมกับอวยพรว่าขอให้พี่พบแต่สิ่งที่ดีในชีวิต มีความสุขในทุกๆวัน สุขภาพแข็งแรงแบบนี้ตลอดไป แบบเหนือมนุษย์ไปเลย ไม่ว่าจะตั้งใจทำอะไร ฝันอะไร ก็ขอให้ได้ทำแบบที่ฝันไว้ มีเวลาคุณภาพให้ตัวเองเยอะๆด้วย แล้วก็เหมือนเดิม ยิ้มเยอะๆ ยิ้มเล็กๆน้อยๆ ในทุกวัน ก็แฮปปี้มากแล้ว งานนี้แฟนๆพากันเข้ามาแสดงความ งานนี้แฟนๆพากันเข้ามาแสดงความคิดเห็น ร่วมแฮปปี้เบิร์ธเดย์โตโน่ และแซวความหวานของคู่นี้ด้วย